เขาชวาตัวนี้ มีสิทธิ์จะไปอยู่น้ำกันกันแบบนี้ มีสิทธิ์จะไปอยู่น้ำกันกันแบบนี้ กันเพาะ นี่ เออขันดี เดี๋ยวจะมาต่อเอา เออขันดีว่ะ ใส่เสียงนี้แหละ ใส่ป่ะ เสียงดี โอ้นี่โอ้ ตายตายตายเอ้าพี่น้องเอ้ยมาแต่เวลากินข้าวปลาแล้ว
เอามาตั้งพี่
นี่นี่แหละข้าวปลา
ใช่ใช่
อะจานทุน จานทุนน้ำเทียมครับมื้อนี้กินข้าวปลากินอยู่ต้น เงี้ยอยู่ซ่านบ่กินครับ
ป้าแท้เลย
กินข้าวปลา
ป้าแท้
มามามา อาจารย์เต้ยอาจารย์เต้ยอ่ะ
มีแต่ต่อเนี่ย
เคลียร์ เคลียร์ อาจารย์เต้ยเคลียร์มีหยังกินแน่ล่ะ กินข้าวปลาเลยพี่น้องเอ้ย
ฟังเพลงพร้อม
มีหอดเพลงของสายันหมดได้พอกินข้าวปลา
อาจารย์มันอยากปิ้งบ่
ฮะ
นี่ไหม
ไม่จะไปเฮ็ดมัน จะบาป
คือดินแท้อาจารย์
นะกินข้าวปลาเปิดดูมีหยังกินแน่
ผมนึกว่าคนอีสานเว้ย
คุยครับยังไง
สองคนนั่นน่ะ
วะ
โอ้ยตาใครห่วย
แต่ช่วงครับมีอะไรเหรอโซ่เลย
ใส่บดทงแล้วครับ
เออเออ
คนไต่
ด่วนๆที่มากินของน้ำกันเนี่ยด่วนๆที่กินของน้ำกันทุนเนี่ย
คนไต่คน แซ่บบ่เนาะครับ
มาพอดีมาสุดแซ่บๆอย่าลืมครับขาดเขียวข้อนเดิมบ่ได้ได้สมตอนเนี่ย
ผมบ่ได้กินแต่บ่แซ่บ ผมบ่ได้กินแต่บ่แซ่บ
เสียซื้อสารคามเนี่ย สารคามต้องสมตอนครับผู้ใดมาตอนนกกับผมนี่ต้องเอกลักษณ์นะ อ่าบ่ได้ได้ละ
ราคานำบ่ต้องบ่
โอ้ยบ่ต้องแล้วแห่งคอลอยมานี่
เนี่ยเห็นบ่เนี่ย
นี่เห็นบ่นี่เบอร์นี่ของจริง นี่ปลาแดกปลาขาวปลาแดกปลาซี่อาจารย์เนี่ยจัดแล้วนะ
แม่งอาปากโซว่าเต้
พ่อบอกกล้อง
อันหอนั่น เหลืออยู่รถหกล้ออ่ะ
สมตอนสารคามนี่
อืม
ขาดบ่ได้เขียวค้อนเดิมนี่นี่ตอนแท้นี่
มาบ่อย่าเบอร์ ฮะ โอ้แลนลองบ่ไหว เขาแลนลองละ
มันจึงแพร่มาเนื่องจากว่าน้ำแข็งกำลังผสมเข้ากับน้ำเค็ม และมันจะถูกที่ถึงกับพ่นน้ำร้อนออกมา สิ่งนี้จะช่วยลดอุณหภูมิ น่าแปลกใจมากในทะเลเดดซีมีน้ำพุร้อน เมื่อดำน้ำในทะเลก็พบโพรงที่ขนาดใหญ่มาก และมันก็ปลอดภัยมากพอให้เข้าไปสำรวจ ด้านล่างโพรงนั้น พบกับน้ำตกแข็งแถมยัง
เอามีนกมาหวมแล้ว
อยู่บนพื้นทะเล
จ้าลอยเอานกไปท่านเป็นไงพี่น้อง เขาเขามาหาแล้ว
เหล่านี้
ว่าแล้ว
เป็นเยื่อบางๆที่เกิดจากจุลชีพหลายชนิด นกอาศัยจากฝรั่งเศสที่อาศัยอยู่ในทะเลเดดซี
เอานกไปท่านเป็นอยู่ บ่บ่บ่
และ
ออด เอาออดแล้วบัดนี้
ชุมชนแบคทีเรียเหล่านี้ได้แสดงถึงลักษณะที่เติบโตได้สูง
นกน้อย
และหนึ่งในนั้นเรียกว่าไซยาโน
บ่วอบ่ออดใส่เขาแล้วเห็นนกน้อย
แบคทีเรียเหล่านี้เราสามารถดูได้ทั้งในสภาวะที่ร้อนจัด และพบได้ในอุณหภูมิสูงถึง
ครับเฮ้ยปะเนียนปะตี อ๋อแล้ว เอาเป็นแล้วเว้ย
แบคทีเรียซัลเฟอร์ออกซิไดซิ่งซึ่งมันได้รับสารอาหารจากดวงอาทิตย์
จ่าลอยเป็นงานแล้ว
สีขาวจะเป็นน้ำที่กำมะหยี่
จ่าลอยเป็นงานแล้วพี่น้องได้การ
สิ่งที่หล่อเลี้ยงสิ่งมีชีวิตเหล่านี้